ถ้าพูดถึงหนัง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ย ตัวละครที่สำคัญและผมอยากให้ทุกคนจับตามองเธอให้ดีก็คือ America Chavez หรือ Ms. America สาวน้อยเชื้อสายละตินที่มีพลังทะลุมิติจักรวาล เอาละครับ เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไง และจะมีผลต่อเรื่องราวใน MCU มากแค่ไหน ลองฟังสิ่งที่เกิดขึ้นใน comic แล้วลองเชื่อมโยงกันดูกันละกันนะครับ สำหรับเรื่องราวที่เพิ่งถูกแก้ไขล่าสุดของ America Chavez ก็คือ จากเดิมมิติที่เธอเกิดและใช้ชีวิตนั้นจะถูกเรียกว่า Utopian Parallel ซึ่งเป็นห้วงมิติเวลาที่อยู่นอก Multiverse เรียกเป็นดินแดนซึ่งเป็นเอกเทศและถูกสร้างขึ้นโดย Demiurge Cosmic Entity ที่จะเป็นรูปแบบสุดท้ายของวิกแคนในอนาคต แต่ความเป็นจริงแล้วปัจจุบันประวัติของเธอไม่ใช่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว และมันจะถูกแก้ไขเป็นยังไงเรามาลองฟังกันครับ เมื่อปี 2021 นะครับ ทาง Marvel เนี่ยได้เปลี่ยนประวัติของตัวละครตัวนี้ทั้งหมดว่าจริง ๆ แล้วจักรวาลที่เธอเกิดและเติบโตขึ้นเนี่ยก็คือ Earth 616 หรือจักรวาลหลักของเรานี่แหละ ส่วนภาพรวมในเรื่องครอบครัวของชาเวสมันก็จะเป็นแบบนี้ คืออเมริกาเนี่ยจะมีน้องสาวอีกคนชื่อว่าคาตาลีนาและมีแม่2คนคืออามาเลียและเอเลนาจริงๆ ตรงนี้เนี่ยผมต้องขอพูดไว้ก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมบางท่านนะครับที่ฟังประวัติแล้วอาจจะรู้สึกว่าการมีแม่2คนเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติ มาถึงปีนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่าครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะมีพ่อ2คน มีพ่อกับแม่หรือว่ามีแม่2คนเนี่ยมันก็คือครอบครัวที่สมบูรณ์นั่นแหละครับ โดยแม่ๆของเธอเนี่ยก็เป็นคนเก่งด้วยนะครับ คนนึงเป็นนักวิจัยจุลชีพ อีกคนนึงเป็นนักพยาธิวิทยา เรียกว่าเป็นสายหมอสายด็อกเตอร์ทั้งคู่ แต่โชคไม่ดีที่ลูกสาวของบ้านนี้ทั้งอเมริกาและคาตาลีนาเนี่ยต่างก็ป่วยเป็นโรคเอดส์ซินโดรม โรคเอดส์นะครับไม่ใช่โรคเอดส์ซึ่งไอ้โรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคร้ายที่เกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศหญิง อ่ะพอรู้ว่าลูกเป็นโรคร้ายเนี่ยคุณแม่แม่เนี่ยก็ได้รับคำเชิญจากมิสเตอร์เกลมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ว่าให้เอาตัวเด็กๆเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลสุดไฮโซบนเกาะส่วนตัว ซึ่งที่นั่นเนี่ยจะถูกเรียกว่า Utopian Parallel ซึ่งมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทำวิจัยเกี่ยวกับโรคนี้โดยเฉพาะ แต่ก่อนจะเอาลูกเข้าไปรับการรักษานั้น อามาเลียกับเอเลนาเองก็ขอไปคุยกับมิสเตอร์เกลก่อน ว่าขั้นตอนการรักษาเนี่ยมันมีวิธีอะไรยังไง เพราะโรคเอดส์ซินโดรมเนี่ยมันไม่ได้รักษาง่ายๆนะ คุณเกลก็เลยเปิดเผยว่าความลับของเรานั่นก็คือ ฉันเนี่ยใช้พลังงานจากต่างมิติหรือ Pocket Space มาใช้ร่วมในการรักษาด้วยนะ พอได้ฟังปั๊บแม่ๆก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะสู มันผิดจรรยาบรรณหรือเปล่า ไอ้พวกพลังงานแปลกๆพวกนี้เนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรยังไงก็ไม่รู้ พวกฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ มิสเตอร์เกลก็เลยใช้วิธีโน้มน้าวว่า คิดกันดีๆนะ ถึงมันจะเสี่ยงเนี่ยแต่ลูกๆของพวกคุณก็จะมีโอกาสได้เติบโต เอาอย่างนี้ไหมถ้าไม่ไว้ใจเนี่ยพวกคุณก็มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมวิจัยด้วยเลยสิแหมเรียกว่าเป็นการโน้มน้าวที่เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยล่ะครับ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะลูกก็ป่วยทิ้งเอาไว้ก็คงจะตายอยู่ดีเอายังไงก็เอากันอามาเลียและเอเลนาเนี่ยจึงตัดสินใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยแต่พอทำไปทำมาบรรดาแม่ๆก็เริ่มแปลกๆว่าไอการทดลองของมิสเตอร์เกลเนี่ยนะมันเริ่มไม่ใช่การรักษาโรคแล้วล่ะแต่มันเป็นการเอาตัวเด็กหญิงเข้าไปทดลองเพื่อให้เด็กๆเนี่ยมีพลังพิเศษซึ่งนอกจากลูกๆของเธอเนี่ยก็ยังมีเด็กคนอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเท่านี้ยังไม่พอมิสเตอร์เกลเนี่ยยังคิดจะเกลี้ยกล่อมให้อเมริกาลูกสาวของเธอใช้พลังพิเศษที่ได้จากการทดลองอีกด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยเธอรู้สึกว่ามันล้ำเส้นเกินไป พอเห็นว่ากลิ่นตุๆอามาเลียกับเอเลนาจึงตัดสินใจทลายศูนย์รักษาบ้านี่ซะและก็พาลูกและบรรดาเด็กผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยหนีออกจากที่นี่แต่ระหว่างการหลบหนีมิสเตอร์เกลก็ส่งลูกสมุนมาขัดขวางจนแม่ของอเมริกาเนี่ยต้องยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เด็กๆหนีรอดและคำสั่งเสียสุดท้ายที่อามาเลียบอกกับลูกก็คือจงพาคาตาลีน่าหนีไปจากที่นี่ซะและจงจดจำสิ่งดีๆที่แม่ทำเอาไว้อเมริกาจึงใช้ Starling Highway พลังพิเศษของเธอเพื่อเดินทางหลบหนีแต่จังหวะที่กำลังจะเผ่นคาตาลีน่าดันถูกมิสเตอร์เกลคว้าตัวเอาไว้ได้ซะก่อนทำให้อเมริกาเนี่ยกลายเป็นคนเดียวที่หนีรอดและต้องพลัดพรากจากน้องสาวของตัวเอง เมื่อโผล่ออกมาจาก portal นะครับเธอก็โผล่มาที่ใต้ทะเลซึ่งพอว่ายน้ำขึ้นมาเนี่ยภาพที่เธอเห็นเป็นภาพแรกก็คือเกาะยูโทเปียนพาราเรลเนี่ยกำลังลุกเป็นไฟทำให้อเมริกาเข้าใจว่าครอบครัวของเธอนั้นตายไปหมดแล้วเหตุการณ์สะเทือนใจดังกล่าวเนี่ยทำให้อเมริกาได้รับความกระทบกระเทือนทางใจอย่างรุนแรงจากนั้นเธอก็หมดสติไปแต่ถ้าไม่อยากให้แสงสีฟ้ากระทบกระเทือนดวงตาแว่น OPHTUS ช่วยคุณได้เรียกว่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้เวลาอยู่หน้าคอมกับแว่นกรองแสง OPHTUS ที่ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าของหน้าจอมาพร้อมขาแว่นที่บางแต่ทนทานระดับสุดยอดสนใจสั่งซื้อได้ง่ายๆแค่คลิกลิงก์ด้านล่างใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลด100 บาทเชื่อผมเถอะแบรนด์นี้แหละตัวจบของจริง ร่างของ America Chavez ลอยตามน้ำไปจนเกยชายหาดและก็ได้ครอบครัวซานตาน่าเนี่ยรับไปเลี้ยงโดยครอบครัวนี้เนี่ยต้องอ้างว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นญาติกันและที่ต้องอ้างแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าไม่ใช่ญาติกันเนี่ยชาเวสก็จะต้องเข้าสู่ระบบครอบครัวอุปถัมภ์แถมบ้านซานตาน่าเองก็ยังดีกับเธอมากๆด้วย หลังจากได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหม่พฤติกรรมแปลกๆของชาเวสก็เริ่มแสดงออกมาให้เห็นยกตัวอย่างเช่นอัลเบโต ซานตาน่าที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายบุญธรรมเนี่ยได้เห็นผังครอบครัวหรือ Family Tree ที่อเมริกาวาดขึ้นมาที่โรงเรียนโดยในผังนี้นะครับมันจะมีแม่ๆอามาเลียกับเอเลนาเนี่ยแถมจักรวาลยูโทเปียนพาราเรลที่เธอบอกเนี่ยยังมีตัวตนที่เรียกว่าเดมิเอิร์ธเป็นผู้สร้างทุกสิ่งอย่างแถมเดมิเอิร์ธยังเป็นต้นกำเนิดพลังเหนือมนุษย์ที่ทำให้แม่จริงๆของเธอเนี่ยเป็นฮีโร่ที่คอยปกป้องบ้านเกิดที่เธอจากมาอีกด้วย ถ้าจับต้นชนปลายดีๆคุณจะรู้ว่าไอ้ประวัติเดิมที่เล่าว่าชาเวสเคยอาศัยอยู่ที่มิติอื่นเนี่ยมันเป็นแค่จินตนาการที่เธอสร้างขึ้นมาเท่านั้นไอ้สภาพแบบนี้ล่ะครับคนปกติที่ไหนมาเห็นก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเด็กคนนี้นี่มันยังไงกันนะและพอคุณพ่อกับคุณแม่รู้เข้าเนี่ยพวกเขาก็พายายหนูไปพบจิตแพทย์เพื่อหาสาเหตุว่าเด็กนี่ผิดปกติไหมทำไมเธอถึงพูดจาเลอะเทอะนักล่ะคุณหมอก็ให้คำตอบว่ามันอาจจะเป็นความทรงจำใหม่ที่อเมริกาจินตนาการขึ้นมาหลังจากเผชิญกับเรื่องเลวร้ายแต่ระหว่างที่ครอบครัวกำลังคุยกับหมออเมริกาที่นั่งรออยู่ข้างนอกเนี่ยก็ได้มองเห็นนกพิราบเธอจึงจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยน่าจะบินได้เหมือนกับนกเท่านั้นแหละครับร่างของเธอก็ค่อยๆลอยขึ้นเล่นเอาทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยตกตะลึงไปตามๆกันเพราะไอ้แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่จินตนาการแล้วมันเป็นพลังพิเศษจริงๆเพียงแค่ไม่มีใครรู้ว่าไอ้เรื่องหลุดโลกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง พอรู้ตัวว่ามีพลังพิเศษอเมริกาก็เริ่มแอบที่บ้านทำตัวเป็นศาลเตี้ยจัดการกับเหล่าอันธพาลในเมืองจนตำรวจต้องจับมาส่งที่บ้านหลายต่อหลายครั้งส่วนครอบครัวซานตาน่าเองก็ไม่ได้อยากให้เธอเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตรายจนมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆซึ่งตอนนั้นอเมริกาก็เถียงคอเป็นเอ็นว่าเอ้าก็แม่แท้ๆของหนูเป็นฮีโร่นี่ดังนั้นหนูจะเป็นฮีโร่แบบเดียวกับแม่มันมีปัญหายังไงเถียงกันไปเถียงกันมาก็ยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักทีปัญหาคาราคาซังแบบนี้กินระยะเวลาพักใหญ่ๆจนในที่สุดต่างฝ่ายต่างก็หมดความอดทนอเมริกาจึงจากครอบครัวซานตาน่ามาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เมื่อต้องฉายเดี่ยวนะครับทีมแรกที่ชาเวสเนี่ยหันไปสังกัดก็คือทีมฮีโร่ที่มีชื่อว่าทีมบริเกตถึงแม้ว่าชื่อทีมจะฟังไม่คุ้นหูแต่พวกเขาก็เคยต่อสู้เพื่อขัดขวางแผนร้ายของคิดโลกิและหยุดยั้งภัยคุกคามระดับจักรวาลกันมาแล้วทว่าสุดท้ายชาเวสก็ตัดสินใจออกจากทีมเพราะรู้สึกว่ารสนิยมทางดนตรีเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ ทีมต่อมาที่ชาเวสเข้าสังกัดเนี่ยคงจะติดหูคุณผู้ชมส่วนใหญ่นั่นก็คือทีมยังอเวนเจอร์สเอาจริงๆผมเคยเล่าประวัติของหลายๆคนในทีมนี้ไปแล้วซึ่งเนื้อเรื่องของ America Chavez กับคนอื่นๆเนี่ยก็จะดำเนินอยู่ในเส้นเรื่องเดียวกันนี่แหละเล่าย่อๆก็คือเจ้าคิดโลกิเนี่ยพยายามจะขโมยพลังของวิคแคนจึงเข้ามาก่อความวุ่นวายวางแผนนู่นนี่นอกจากนี้ยังไปอัญเชิญปรสิตจากต่างมิติเข้ามาอีกทำให้ทีมยังอเวนเจอร์นะต้องมารวมตัวกันจัดการกับเรื่องนี้แต่เรื่องที่ผมอยากจะให้เราสังเกตไปพร้อมๆกันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวิคแคนเพราะเหตุผลที่เธอเข้าทีมเนี่ยก็เพื่ออยากจะปกป้องบิลลี่นี่แหละคือตอนแรกเจ้าคิดโลกิพยายามจะวางอุบายเพื่อขโมยพลังของวิคแคนแต่คนแรกที่มาไล่ตืบเทพแห่งความชั่วร้ายก็คือ America Chavez นี่แหละเพราะว่าเธอเนี่ยเข้าใจว่าในอนาคตบิลลี่จะกลายเป็นเดมิเอิร์ธซึ่งเป็นผู้สร้างจักรวาลของเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาจึงพยายามปกป้องเขาอย่างลับๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเกร็ดที่น่ารู้นะครับสำหรับใครที่ติดตาม MCU อยู่เนี่ยให้พยายามจำข้อมูลตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะเพราะว่ามันอาจจะมีผลสำคัญในอนาคตก็ได้ หลังจากทีมยังอเวนเจอร์แยกย้ายกันไปตามทางนะครับ ชาเวสก็ได้ร่วมต่อสู้กับฮีโร่มากมาย และเริ่มใช้สมญานามว่า Ms. America ในช่วงปี 2016 ชาเวสก็ได้รับคำเชิญจากบลูมาเวลให้เข้าร่วมทีม Ultimate ซึ่งเป็นทีมฮีโร่ที่คอยตรวจสอบว่าอะไรจะเป็นภัยคุกคาม และจะคอยกำจัดต้นเหตุก่อนที่ความหายนะจะเกิดขึ้น เรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเอาจริงๆ พลังของ Ms. America เองก็เรียกได้ว่าทัดเทียมกับฮีโร่ระดับท็อปอยู่เหมือนกัน เพราะนอกจากเธอจะเปิด portal ข้าม multiverse ได้แล้ว พลังที่มียังโคตรแข็งแกร่งทั้งกันกระสุนทั้งบินได้ แถมพละกำลังยังเยอะขนาดโลกิยังเคยพูดว่า เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สามารถขว้างรถถังไปดวงจันทร์ได้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดที่ดูประชดประชันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่เกินจริงสักเท่าไหร่ดังนั้นการร่วมทีม Ultimate ที่มีทั้งกัปตัน Marvel สเปกตรัม ทีชัลล่า และบลูมาเวลอยู่รวมกันเนี่ย บอกเลยว่าถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้แน่ๆ และถ้าจะให้ยกตัวอย่างภารกิจที่เธอทำร่วมกับทีมเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนจอมเขมือบดาวอย่างกาลักตัส ที่ใครๆก็รู้ดีว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันเป็นภัยคุกคามชัดๆ โดยแผนของเขาในครั้งนี้ก็คือการใช้เครื่องจักรที่ทำให้กาลักตัสจุติใหม่กลายเป็นผู้ก่อเกิดสรรพชีวิต จากที่เคยกินดาว คราวนี้กาลักตัสจึงกลายเป็นผู้ฟื้นฟูดาวแทน สำหรับบทบาทของ Ms. America ในทีม Ultimate ก็คือหน่วย support ที่สามารถพาทีมไปยังจุดหมายได้โดยไม่มีเงื่อนไข นอกจากนี้ฝีมือการต่อสู้ของเธอถึงจะไม่สามารถยิงลำแสงบึมบั่มได้เหมือนคนอื่นในทีม แต่ก็สามารถซัดกับธานอสได้อยู่ และวีรกรรมใหญ่ที่สุดที่เธอเคยทำร่วมกับทีมก็คือการช่วยเหลือเอ็ดคอสมอสให้รอดจากการถูก First Firmament เขมือบลงท้อง อันนี้เนี่ยเป็นสงครามระดับใหญ่เกินกว่าการกู้จักรวาลไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า และก็มีฮีโร่เพียงหยิบมือเท่านั้นที่มีส่วนร่วมตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือพลังข้ามมิติของเธอนั้นมีประโยชน์มากอย่างเหลือเชื่อ สำหรับเรื่องส่วนตัว เวลาอยู่คนเดียวอเมริกาก็มักจะคิดถึงแม่ทั้งสองของเธออยู่บ่อยๆ แต่ถึงจะลองหาวิธีรวมถึงใช้ Starling Highway หลายต่อหลายครั้ง ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เธอได้พบกับแม่ ส่วนเรื่องรสนิยมทางเพศเนี่ย Ms. America นั้นมักจะมีความรักและคบเป็นแฟนกับตัวละครหญิงอยู่ตลอดเท่าที่ผมเห็นมานะครับ เธอเคยคบกับฮีโร่ชายที่ชื่อว่า Ultimate Nullifier ตอนอยู่ทีม Teen Brigade แค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็คบหญิงล้วนๆ เพราะว่าแบบ มันเหมือนอารมณ์ว่าคบผู้ชายแล้วมันไม่ใช่ พูดกันแบบบ้านๆก็คือเธอเป็นเลสเบี้ยน เชื้อสายลาตินอเมริกาคนแรกของ Marvel Comic แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดของถูกราคาหน้าหยิกอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะส่วนลดประจำเดือนมีนาคมของ www.advice.co.th ก็คือ ถ้าคุณช็อปบนเว็บไซต์ก่อนจ่ายตังค์อย่าลืมใส่โค้ด NEC63 เพื่อรับส่วนลดพิเศษเพิ่มแบบไม่มีเงื่อนไข คิดถึง IT คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว โอเค ทีนี้ก็มาถึงเฟสสุดท้ายของเรื่องราวของ Ms. America กันแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังจุดเปลี่ยนล่าสุดที่เกิดขึ้นกับ America Chavez กันบ้าง มีอยู่วันหนึ่งอเมริกาเนี่ยก็ทำหน้าที่ในฐานะฮีโร่นี่แหละ คู่ต่อสู้ของเธอก็เป็นแค่ monster ตัวตุ่นยักษ์โง่ๆที่ไม่น่าจะเอาชนะยากอะไร แต่บังเอิญตอนนั้นพลังของ Ms. America เนี่ยดันทำงานแบบกระปริดกระปรอยมามั่งไม่มามั่ง จะต่อยจะเตะก็ไม่แรงอย่างที่ควรจะเป็นพอเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับตัวเอง ชาเวสก็ตัดสินใจระบายเรื่องนี้กับอัลลอย แฟนสาวที่คบหาดูใจกันอยู่ในขณะนั้น และทั้งคู่ก็พยายามจะช่วยกันหาสาเหตุว่านี่มันเกิดจากอะไรกันแน่ ปัญหาเรื่องพลังยังไม่ถูกแก้ปัญหาใหม่ก็ยังตามมาอีก เมื่อมือมืดปริศนาได้ลงมือเผาอพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นที่อยู่ของบ้านซานตาน่า บ้านที่เคยรับเลี้ยงอเมริกาตอนเด็กๆทำให้ชาเวสเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปช่วย และพอทุกคนปลอดภัยเธอก็เจอกับจดหมายที่เขียนว่าเธอเนี่ยควรจะจับตาดูครอบครัวของตัวเองหน่อยนะ ซึ่งเล่นเอาชาเวสเนี่ยถึงกับงงไปเลยว่า เอ๊ะ คนคนนี้เนี่ยมันเป็นใครกันมายุ่งอะไรกับครอบครัวฉัน พอเริ่มแกะรอยบุคคลลึกลับ ในที่สุด Ms. America ก็เจอตัวการเผาบ้านซานตาน่า และในจังหวะที่กำลังไล่ตาม ชาเวสก็ถูกโจมตีด้วยพลังไฟฟ้าจนหมดสติไป เมื่อได้สติกลับมาอีกครั้งในที่สุดบุคคลปริศนาก็เฉลยว่าจริงๆแล้วเธอคือคาตาลีน่าน้องสาวแท้ๆที่พลัดพรากจากอเมริกาตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งอเมริกาเองที่สร้างความทรงจำใหม่ขึ้นมาก็ดันลืมไปซะสนิทเลยว่าตัวเองเนี่ยเคยมีน้องสาว ดังนั้นเธอก็เลยไม่เชื่อ เอ้ย นี่ยายนี่อย่ามาโมเมนะว่าเป็นน้องสาวฉัน คาตาลีน่าก็เลยเอาตัวยาฟื้นความทรงจำให้ลองฉีด เพื่อที่พี่สาวจะได้เข้าใจสักทีว่าเป้าหมายของเธอก็คือ การสานต่อโปรเจกต์การทดลองของแม่ให้สำเร็จ และตอนนี้เนี่ยเธอมีตัวอย่างเด็กที่ป่วยเป็นโรคเอดส์ซินโดรมจำนวน 30 คนถูกแช่แข็งอยู่ในแคปซูล ซึ่งเด็กเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นหนูทดลองที่ทำให้พบกุญแจในการรักษาโรค ซึ่งที่ Ms. America ไม่สามารถใช้พลังได้ดั่งใจเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากเจ้าโรคนี้นี่แหละที่มันเริ่มกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง พอฉีดยาเข้าไปปุ๊บ ชาเวสก็จำเรื่องราวได้ทุกอย่างทั้งเรื่องแม่เรื่อง Utopian Parallel ไปจนถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นที่ศูนย์ทดลอง พอจำได้ปุ๊บ อเมริกาก็ตัดสินใจสานต่อเจตนารมณ์ของแม่ทันทีนั่นก็คือปล่อยเด็กๆทั้ง 30 คนให้เป็นอิสระ เมื่อเห็นว่าพี่สาวไม่ให้ความร่วมมือ คาตาลีน่าเลยไปจับตัวอัลเบอร์โต พี่ชายบุญธรรมจากบ้านซานตาน่ามาเป็นตัวประกัน โดยยื่นคำขาดว่าเธอจะไม่ยอมทำใช่ไหม จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเธอไม่ช่วยฉันทำการทดลองของแม่ให้สำเร็จเนี่ย เธอก็ต้องเปิด portal พาตัวแม่จากมิติอื่นกลับมา การทดลองเนี่ยมันจะได้เสร็จสักที โรคอะไรเนี่ยมันจะได้รักษาได้ พอเจอข้อเรียกร้องดังกล่าวอเมริกาก็พยายามจะบอกว่านี่เธอจะบ้าเหรอทำไมคิดจะให้พี่ทำแบบนั้นแม่เราน่ะตายไปแล้วเนี่ยพี่เนี่ยเห็นคาตาเลยแต่ต่อให้แม่ยังอยู่เนี่ยแม่ก็ต้องไม่เห็นด้วยกับเธอแน่ๆส่วนคาตาลีน่าเองก็สวนว่าพี่เนี่ยอย่ามาโกหกนะบางคืนฉันยังได้ยินเสียงของแม่อยู่เลยจะเปิดประตูหรือไม่เปิดถ้าไม่เปิดเนี่ยฉันจะฆ่าเจ้าอัลเบอร์โตนี่ซะอ่ะพูดมาขนาดนี้อเมริกาก็ต้องยอมทำตามที่น้องสั่งล่ะครับโดยเธอได้เปิด portal บริเวณที่เป็นมิติกระเป๋าซึ่งมิสเตอร์เกลเนี่ยเคยเอามาทดลองกับเธอตอนเด็กๆนั่นแหละพอได้ดั่งใจคาตาลีน่าก็ร้องเรียกแม่แต่เรียกให้ตายยังไงก็ไม่มีใครออกมาจากประตูทั้งนั้นทีนี้เมื่อผิดหวังหนักเข้าเธอก็เริ่มโวยวายว่าแผนที่อุตส่าห์วางเอาไว้เนี่ยทำไมมันถึงผิดเพี้ยนไปหมดเธอแค่อยากได้ชีวิตในวัยเด็กกลับมาแค่นั้นเองทำไมต้องมาล้มเหลวแบบนี้ด้วยส่วนอเมริกาก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมน้องสาวว่าใจเย็นๆก่อนนะน้องนะเดี๋ยวเรากลับบ้านด้วยกันเถอะแต่ถึงจะพยายามคว้าตัวน้องสาวยังไงคาตาลีน่าก็ถอยหนีจนกระทั่งเธอนั้นร่วงลงไปใน portal ที่พี่สาวเปิดเอาไว้พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับอเมริกาเองก็จนปัญญาที่จะยื่นมือเข้าช่วยเพราะตอนนี้พลังของเธอก็ไม่เสถียรแถมจุดหมายที่คาตาลีน่าจะไปเนี่ยจะไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ยังไงซะเธอก็มั่นใจว่าน้องสาวของเธอคงจะปลอดภัยแน่ๆ เมื่อทุกอย่างจบลงอเมริกาที่ค่อยๆเริ่มสูญเสียพลังไปทีละน้อยก็หันกลับมาใส่ใจกับปัจจุบันมากขึ้นเห็นความสำคัญของคนในครอบครัวมากขึ้นและที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวของ Ms. America ในปัจจุบันนั้นสรุปว่าเธอโดน nerf พลังลงอย่างมากเลยล่ะครับส่วนเรื่องราวใน MCU ที่ปรากฏตัวใน Doctor Strange 2 เนี่ยประวัติของเธอจะอิง comic แบบใหม่หรือจะใช้แบบเดิมยังไงก็รอติดตามดูนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดใช้แบบเดิมเนี่ยมันจะเด็ดมากๆเลยละเพราะว่าตัวละครต่างๆในยังอเวนเจอร์เนี่ยโผล่มาเกือบจะครบทั้งทีมแล้วละตอนนี้